สวัสดีครับเพื่อนๆเราวันนี้ก็อยู่ในเกม Portal Knights นะครับเราวันนี้ก็อยู่กับคุณแชมป์อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เรามีเอ่อ challenge แปลกๆกันสองคนนะครับ ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้เพื่อนๆดูดี เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาแข่งกันสร้างรีสอร์ทนะครับผมในโหมดสร้างสรรค์ เอาเป็นว่ามาดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับซึ่งโอ้ยมันมันเลือกเกาะได้ด้วยนะคุณแชมป์
ใช่ใช่เลือกได้
สร้างใหม่เอาเอาเป็นอะไรอ่ะทุ่งหญ้าป่าทะเลทราย ป่านางฟ้า หรืออุกกาบาตดี แต่ผมว่าเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในแบบป่านางฟ้าดีกว่า เออ เฮ้ย มันมันสวยนะเนี่ย ผมว่าต้องเอาแบบ เอาเอาแอ่งภูเขาไฟดีกว่า เรียบร้อยปรับไปสูงสุดไปเลยครับ สร้าง ผมสร้างแล้วนะจ๊ะ
ไอ้ภูเขาไฟเหรอ
ไม่ใช่ คุณเข้ามาเห็นเองแล้วคุณก็จะตะลึงทึ่งเสียว เอาละครับ
เอาแบบไหนอะ
มาแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าสู่โลกของป่านางฟ้า ซึ่งเป็นเกาะที่แสนสวยงามนะครับ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาพันธุ์
จริงเปล่า
และ ใช่เข้ามาดูก่อนเข้ามาดูก่อน และในที่สุดก็ถึงป่านางฟ้า เฮ้ย สวยกว่าที่คิด เฮ้ยโอ้ว้า
จริงปะ
สวย โอ้
เอ้ย
เฮ้ย
จริงปะ
ปฏิโถสวยกว่าที่คิดนะฮะ ดูดิ มันเป็นเกาะลอยฟ้านี่นา ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวผมขอไปดูด้านบนก่อน สำรวจพื้นที่ สำรวจพื้นที่ จับจองนะฮะ
ใช่ไหม
อุ้ยสุดยอดเลยครับ แล้วตรงกลางมันเป็นแอ่งภูเขาไฟนะ เหมาะที่จะเป็นรีสอร์ทสไตล์แบบโม โมเดิร์นเหรอ เปล่า โมเม โมเมขึ้นมาเองอะ
โมเมนต์เอง
<laughs> ปัญหาก็คือบล็อกไม้บาเก้ทำไมมันขึ้นเป็น question mark ล่ะ เอ้ยขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจ เออพอดีผมเป็นคนที่ชอบสับสนอ่า question mark กับเครื่องหมายตกใจนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้โห เฟอร์ครบเลยนะครับ หมดสร้างสรรค์ อ๋อ หรือบางอันมันเป็น ดี แอล ซี แล้วเราไม่ได้ซื้อหรอ
อะไรนะ
น่าจะใช่นะ บางอันมาเป็น ดี แอล ซี แล้วเราไม่ได้ซื้อ โอเคครับ เบื้องต้นผมก็รู้ละ
คุณเคนอยู่ไหนมาหาฉันหน่อย
ทำไม ลงมาสิ
มาแล้ว
โอ้ เอ้ย ทำไมคุณเหาะได้อ่ะ
ฉันมาแล้ว
ฮะ ทำไงอ่ะ
ควรสเปคบาร์สองทีเองรู้
เอ้ย สุดยอดครับ โอ้โห ดูดิโอ้
โอ้โห
สุดยอด ว้าว โอ้ my god โอ้ สูงมาก
แต่นางฟ้าเหมาะกับเราเพราะเราเป็นนางฟ้าเรามีปีก
เออ เราคือผู้พระผู้สร้างนะฮะ ไปลุย ลุย
อ๋อเป็นแอ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่มีน้ำนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะสร้างน้ำได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ดูไอเทมที่เขามีให้เลย โอเค ผมเอามุมนี้ละกัน คุณก็ไปอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวกระไดชนกัน โอเคไหม โอเคครับเพื่อนๆ
ได้เลย
อ่า ก็เริ่ม challenge กันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ซึ่งผมจะทำรีสอร์ท เขาเรียกอะไรอ่ะ สุดหรู สไตล์โม โมเดิร์นเหรอ เปล่าโมเม
โมเม
มุกซ้ำ
แต่อะไรก็ไม่รู้
โอเค เอาเป็นว่าเริ่มจากการทำอย่างนี้ก่อน อ่า เขาเรียกว่าผมจะทำเป็นระนาบอันนี้ไปเลยนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับธรรมชาติที่เขาสร้างมาให้แล้ว นะฮะ เพราะมันสวยอยู่แล้ว เห็นไหม แค่กั้นแค่นี้ก็รู้สึกสวยแล้วอะ <laughs> เอาละ นึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะทำรีสอร์ทสไตล์ไหน ตรงนี้ต้องเป็นออนเซ็นบอกเลย ขาดไม่ได้ของโรงเตรียมต้องออนเซ็น เอาแค่นี้พอไหม เอากว่านี้อีก ออนเซ็นนะครับ เออ ซึ่งออนเซ็นนี้เราต้องต้องตีตารางก่อน ให้เขา
ตารางเลยเหรอ
มีขนาดที่ รองรับกับคน สามพัน คนไม่ถึงไม่ถึง คนประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ ในการที่จะใช้บริการ เป็นออนเซ็นรวม เนาะเพื่อนๆเคยเห็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นไหมฮะ ที่เขาจะมีออนเซ็นที่แช่น้ำรวมกันอะไรเงี้ย เออแล้วเป็นบ่อน้ำพุสไตล์ธรรมชาติอะผมจะทำแบบนั้นเลยครับ เอาละเออ พอแล้วมั้ง แค่นี้ก็กว้างแล้วนะครับ แต่ออนเซ็นของผมนั้นไม่ธรรมดาครับ ผมเหาะแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมว่าผมเหาะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่เกิดอะไร ใช้หินพวกภูเขาฟงเขาไฟมันจะทำให้ผิวพรรณของลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย บล็อกถ่านอะไรเงี้ย ดูดสารพิษนะครับ อะไรทำนองนั้น มันจะทำให้ผิวพรรณเขาเนี่ยเปล่งปลั่ง เพราะแร่ธาตุจาก พวก หินอุกกาบาตอะไรทำนองนั้น
ดูยิ่งใหญ่ไปอีก
อืม ต้องคำนึงถึงอ่ะ บางทีต้องคำนึงถึงจริงๆ คุณแชมป์อาจจะได้เปรียบผมตรงที่เขา เล่นเกมแนวนี้มาเยอะ เขาก็เลยบินเก่ง
ใช่เหรอ
โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทำพื้นลงไปให้มันลึกๆกว่านี้นะครับ
ใช่ไหมล่ะ
ต้องใช้ใจดูอะครับผม ถึงจะแบบเห็นความสวยที่แท้จริงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราใช้ไม้จะได้เข้ากับธีมของเราครับ อันนี้เป็นทางเดินลงมาออนเซ็น เป็นไง เริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับ บอกเลยว่ายอมแพ้ตอนนี้ก็ยังไม่สาย ย้ำอยู่เสมอนะฮะ ผมให้โอกาสคุณแล้วนะ
ไม่มีใครยอมแพ้ทั้งนั้นแหละ
เออ มันมหัศจรรย์มากๆเพื่อนๆ เอาล่ะ ซึ่งมีต้นไม้ตกแต่งหน่อยไหม อยากได้แบบสไตล์ซากุระอะไรเงี้ย มีปะ อ๋อ มีใกล้เคียงครับ อ๋อ มีใกล้เคียง มีใกล้เคียง มันสวยเกินนะ เกินไป อือหือ ดูดิ
อะไรวะ
ดูดิ แล้วผมเอา ผมก็จะเอาอันนี้นะครับ รอบๆออนเซ็น สุโค่ยเหน่ สุโค่ยเหน่ไปเลย ดูดิ มันช่างเข้ากันอย่างบอกไม่ถูก อือหือ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวนะ ผมขอปรับให้เขาเท่ากันก่อน เป็นไง โอ้โห สุดยอด สุดยอด คิดได้ยังไงเนี่ย หืม บอกเลย
มาดูกัน
ดูดีครับ ผู้ชม มันจะ สุด สุดยอดไปแล้ว เป็นไง ผมว่าผมทำอันเดียวดีกว่า อันเดียวก็พอแล้วนะครับ ฝังหิน ไว้ตรงนี้ อ่า เขาเรียกหินเรืองแสง หินเรืองแสง จะได้สวยครับ เวลาใส่น้ำลงไป ตรงนี้ทางเดินต้องสว่างนิดนึงครับ เห็นไหม เห็นไหม อ๋อ คือจิ้มตูดแน่ๆ <laughs> ขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเทสโดยการที่ เดี๋ยวมันมีอะไรผิดแปลกประหลาดอยู่ โอเค เทสใส่น้ำลงไป โอ้ยได้แล้วครับ อ่า อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยโอเคน่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราไปดูกันนะฮะว่ามันจะ เป็นไง เออเป็นไงครับ ออนเซ็นผมอือหือแต่ผมลืมไปนะครับว่ามันจะต้องมีที่นั่งพักใช่ไหม สำหรับใครที่ว่ายนงว่ายน้ำมันก็ต้องมีนิดนึงแหละ เออแบบเป็นขั้นนั่งพักอะไรอย่างงี้ เอออะไรอย่างงี้ครับ ประมาณนั้นนี่นะฮะมันจะได้มานั่งพักโอ้พักพิงกับไปทำฝั่งนู้นด้วย นี่เขาจะได้นั่งพักแบบ โอ้มันสุดยอดไปเลย เป็นไงครับเอาตรงกลางด้วยไหม โอเคสวยไปเลยครับเป็นไง แล้วก็ตรงกลางนี้เราใส่เราใส่อันนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ในน้ำไม่ได้นะโคมไฟญี่ปุ่นน่ะ เอาไว้ตรงนี้ครับจะได้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้น นี่ ส่วนโคมไฟญี่ปุ่นน่ะผมคิดไว้หมดละ เดี๋ยวแต่ผมร่วงเนี่ยผมไม่ได้คิดไว้นะถ้าผมร่วง นี่ครับ ไม่สวยไม่สวย เปลี่ยนเปลี่ยน นี่ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ โคมไฟญี่ปุ่น จะติดไว้สองฝั่งนี้ครับ มันต่ำมันสูงไปเนาะ นี่นะฮะ โอ้บ้า คุณแชมป์ก็คุณแชมป์เถอะวันเนี้ย เราไปแอบดูดีกว่า เดี๋ยวผมผม เดี๋ยวผมจะพักการทำออนเซ็นของผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับภายในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราไปส่อง บ้านคุณแชมป์ดีกว่าโอเคปะ เออเนี่ยแค่ออนเซ็นก็สวยขนาดนี้แล้ว ผมจะทำไม้สูงแค่นี้พอครับ เพราะเราจะได้เห็นวงเห็นวิวของต้นไม้ที่อยู่ข้างล่าง อันนี้ผมทำไว้ให้มันระบายอากาศนะ ผมจะไม่ปิด ส่วนฝั่งนี้ก็ นี่นะครับ ปิดแค่นี้พอ อ่า ปิดแค่นี้พอ เพราะเรามีต้นไม้อยู่แล้ว โอเค ตกแต่งกันเล็กน้อย เดี๋ยวก่อนจะไปดูบ้านคุณแชมป์ เขาไม่ได้ยินหรอกเชื่อดิ เขา เขาปิดไมค์ไปแล้วฮะคุณแชมป์ เขาปิดไมค์ใน Discord ไปละ <laughs> อ้าว
รู้ได้ไง
ไม่มีอะไร พูดเล่นไม่มีอะไร โอ้โห เพื่อนๆดูดิ มันแบบสวยจริงๆครับ ต้นเล็ก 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 อืม โอ้โห เพื่อนๆครับ นี่มันแดนสวรรค์ชัดๆ เห็นไหม แล้วเนี่ย คือทางเข้าอ่ะ ทำไมวางไม่ได้ ผมต้องล่วงก่อน อ่า เนี่ย เหมือนกับอยู่ในแบบ ที่ลึกลับอะครับ เห็นไหม เนี่ย จะเข้าใช่ปะ นี่ เป็นไง โอ้โห คือเป็นเหมือนกับ อ้าว แต่ออกไม่ได้ดิ ต้องเอานี้ออกนะครับ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหม ทางเข้าอ่ะ เป็นแบบ ลวง ต้องไปปิด <laughs> ต้องไปปิด บล็อกดิน บล็อกดิน บล็อกดินอยู่ไหน ต้องไปปิดก่อนครับ เดี๋ยวร่วง มันเป็นฝีมือผมเองแหละ ที่ผมทำหลุมเอาไว้ อ่า นี่เพื่อนๆดู เป็นไง โอ้โห ร่วงรอบสอง อะไรวะเนี่ย หลุมจะเยอะไปไหนครับ ไหนตรงไหนหลุม ที่เดินเข้ามา แล้วร่วง นี่
เห็นเสาอะไรปะ
เสาอะไร คุณแชมป์เขาจะทำรีสอร์ทสไตล์อะไร จะคิดเท่าเราไม่มีหรอก
เห็นเสา
เชื่อดิเพื่อนๆ นี่ครับ ดูให้ดูใหม่ เป็นไง โอ้โห แล้วก็เข้ามาเป็นแบบ ว้าว สไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เดี๋ยวมีอะไรตกแต่งอีกไหมผมดูก่อน ผมว่าอันนี้น่าจะสวย น่าจะเป็นซุ้มทางเข้าได้ ก็มีพุ่มพุ่มเท็ดดี้ เอ้ย อันนี้ดีกว่า นี่เป็นไง แป๊บนึงครับ นี่ผมอะกะว่าจะเอาอันเนี้ยวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ บอ สวยเลย แล้วก็ พุ่มเท็ดดี้นี่ผมเอาไว้ วางตรงนี้ด้วย นี่ นี่มันพอดีเลยนะครับเนี่ย เพื่อนเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมวางนี้ อ๋อ แล้วก็เอาวางอันนี้อีก โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ขอปรับพื้นที่หน่อยนึง
เล่นเกมอยู่จ้า ฮะ ยังเนี่ย
ผมว่าผมชักจะรกละ <laughs>
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีลูกค้าเหรอ เยอะไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ก็เล่นกับพวกนี้ ใช่ที่อะไรวะ ที่เป็นบล็อกบล็อก
นี่ เป็นไงครับ เออ เป็นไงครับ ดู ซุ้มออนเซ็นโอเอซิส ว้า โอ้โห ดูดิ เราก็ต้อง ตกแต่งนะครับ ด้วยอะไรที่มัน สวยๆอีกสักสองอัน เฮ้ย อันนี้มันวางไม่ได้นะครับเพื่อน นี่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 ให้ดูเป็นแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับสู่เรียวกัง เออ อุ้ย มันสวยยังบอกไม่ไม่ถูกเลยครับ ถ้าติดไว้ในพุ่มไม้ต้นไม้เห็นไหม เออ แอบซ่อนไว้อะ แอบซ่อนไว้อะ เป็นไงเพื่อนๆ ตอนกลางคืนมันต้องเป็นแบบสะท้อนแสงเชื่อผมดิ เออ เป็นไงครับ ติดไปด้วย ดูดิ โอ้โห เป็นความบังเอิญที่สวยนะครับ ตกละ ผมตกน้ำเฉย อันนี้ก็ติดไว้สูงหน่อย บ้า เราไปส่องบ้านกูแชมป์ดีกว่า ส่วนของผมนะครับ ก็เสร็จแล้วเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้านะครับ สำหรับตัวรีสอร์ทอื่นๆ สมมติว่าเรานั่งแช่ออนเซ็นเนี่ยเราก็มานั่งพัก ดูดิ สวยยังแบบสวยในความคิดผมนะฮะ <laughs> เพื่อนๆว่ายังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยว นั่นมันอะไรอ่ะ ฮะ เออเฮ้ย <laughs> โอ้โห คุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เล่นน้ำตกเลยเหรอ เฮ้ย ทำน้ำตกยังไงอ่ะ
มันตกได้แค่นี้เดี๋ยวมันก็หมดไปก็เลยว่าจะเปลี่ยนแผน
โอ้โห เกินไปมาก
<laughs>
ดูดิ
ตกได้แค่นี้ไง
ทำน้ำตกเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห นี่กะ จะยังเออ ผมไม่เห็นไม้อันเนี้ย เออ อ่ะ โอเคครับ คุณแชมป์ มา มาปิดคลิปกันหน่อยเร็ว
มามาเดี๋ยวค่อยมาต่อเป็นเป็นโครงเนาะ
แล้วมาต่อ อี พีหน้าครับ นี่ศึกของเรายังไม่จบอยู่แค่นี้
เออ
ยังมีต่ออีกหลาย
ได้ได้
อีพี นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้มาต่อกันอีก คุณบังผมมาก
อ่า
<laughs> จะได้มาต่อกันอีก อี พี หนึ่งนะครับ ในการทำรีสอร์ทแข่งกัน ผมว่าถ้าของผมทำเสร็จสวยแน่นอนของคุณแชมป์เหรอ ดูดิ
สวยเหมือนกัน
ธรรมดามากเลยอ่ะ ทั่วไปมากเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ไม่ได้อะไรเลย